สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพามาดูวิธีการขยายชายกระโปรงนะคะ ลงมาเนาะ คือตัวนี้ค่ะลูกค้าเนี่ยเขามาแก้ก็คือขยายข้างแล้วก็ความยาวเนี่ยค่ะเขาต้องการที่จะปรับลงมาด้วย ทีนี้ค่ะพอเราเนี่ยปรับชายลงมานะคะ หน้าตาโดยรวมค่ะที่เห็นก็คือจะเป็นแบบนี้เนาะ ชายของเดิมค่ะก็คือเขาจะพับทบมาแบบนี้ แล้วเราค่ะปล่อยชายนะคะลงมาสุดค่ะก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะ อันนี้คือส่วนที่จะถูกขยายลงมาเนาะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะ คือจะเป็นส่วนที่เราจะต้องพับทบขึ้นไปกันด้านในแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะ อันจะบอกแบบนี้ก่อนว่า ผ้าเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเหลือน้อยแบบนี้นะคะ แล้วเราค่ะพับทบขึ้นไปเท่าที่มันมีนะคะ มันจะทำให้ตรงปลายกระโปรงนะคะไม่สวย เนื่องจากว่าตรงปลายเนี่ยพับน้อยเกินไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องหาผ้ามาดามนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เพื่อให้ตรงปลายนะคะ หลังจากแก้แล้วเนี่ยมันเป็นทรงสวยไม่ย้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการดามผ้าเข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ตรงปลายเนี่ยแก้ออกมานะคะ มันจะอาจจะมีความย้วยแล้วก็ โย้ไปเย้มานะคะ ทรงมันจะไม่สวยตามแบบของเดิม ฉะนั้นนะคะเราก็จะใช้ ผ้ากุ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้ากุ้นสำเร็จค่ะ อันจะเอามาทำในส่วนของตรงปลายกระโปรงตรงนี้ค่ะ ก็คือเราจะดามผ้าเข้าไปแบบนี้ เนาะ เพื่อให้ตรงปลายนะคะสวยเหมือนเดิม แล้วก็ความยาวนะคะขยายออกมานะคะ จนสุดเลยเท่าที่ผ้าเนี่ยเขาจะมีอยู่เนาะ เริ่มต้นเลยค่ะ คือ ตัวนี้นะคะ เท่าที่อันดูเนี่ย เนื่องจากว่า ตรงบริเวณตรงปลายตรงนี้ อันจะอธิบายแบบนี้ก่อน เพื่อนๆนะลองสังเกตกระโปรงหรือว่าชุดเดรสของตัวเองก่อนเนาะ ตอนที่เราค่ะกำลังจะแก้เนี้ย อันแนะนำแบบนี้ว่าในส่วนของตรงปลายกระโปรงตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่า มันเป็นแบบผ่าใช่ไหมคะ ผ่าหลังหรือว่าผ่าข้างก็แล้วแต่ ลองดูให้ดีนะคะ ในส่วนของตรงปลายตรงนี้ ตอนที่เขาพับทบขึ้นมาแบบนี้ เราลองดูก่อนว่าตรงบริเวณด้านในตรงนี้ค่ะ เขาได้ตัดเฉือนผ้าทิ้งไหม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทำการตัดเฉือนทิ้งนะคะ เพื่อให้ตรงปลายตรงนี้มันไม่เป็นปมหนา ตรงนี้ค่ะ เขาจะตัดเฉือนทิ้ง พอถ้าเกิดเขาค่ะตัดเฉือนทิ้ง แล้วเราค่ะเลาะลงมาเนี่ย ตรงส่วนเนี้ยค่ะ ผ้าตรงส่วนตรงเนี้ยมันจะถูกตัดหายไปนะคะ ไม่สามารถที่จะขยายแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าผ้าตรงส่วนนี้หายไป ถ้าเกิดขยายลงมามันก็จะได้แค่ครึ่งหนึ่งอะค่ะ เพราะผ้ามันถูกตัดเฉือนไปเนาะ แต่อันนี้ค่ะโชคดีมากๆ ในบริเวณตรงริมผ้าเนี้ยเขาไม่ได้ถูกตัดเฉือนเลยผ้านะคะ เต็มผืนค่ะเหมือนเดิม โดยรอบเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ ทีนี้วิธีการค่ะอย่างที่บอกไปว่าเรานะคะจะใช้ผ้ากุ้นนะคะในการกุ้น อันนี้เรียกว่าผ้ากุ้นสำเร็จนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เย็บผ้าทั่วไป สีเท่าที่เห็นนะคะ เป็นสีหลักๆก็จะมีสีดำกับสีขาวนะคะ อันเนี้ยมันคือจะอยู่ส่วนที่อยู่ด้านใน ฉะนั้นค่ะถึงแม้ว่าจะใช้สีขาว จะไม่ได้มีผ้าที่มันสีเดียวกันกับตัวชุดนะคะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ดามอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็พอหลังจากเราดามเสร็จแล้วเนี่ยของเดิมเขาจะเป็นงานสอยนะคะ อันก็จะสอยเหมือนเดิม แต่ว่าในส่วนของสอยเนี่ยจะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ แต่ว่าจะทำให้ดูในส่วนของการ เย็บผ้ากุนนะคะ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นค่ะก็เอาผ้ากุนนะคะ วางลงไปค่ะแบบนี้ แบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้ค่ะ ขอบตรงริมผ้าตรงนี้มันไม่ได้เท่ากันทั้งหมด ขอบตรงริมนะคะ ที่เขาตัดมาเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เท่ากันทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ยตอนที่อันนะคะเดินเส้นเย็บเนี่ย อันจะยึดจากขอบด้านบนตรงนี้เป็นหลักนะคะ ขอบด้านบนสุดนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ลองดูนะคะ อันนี้ค่ะ มองดูนะคะ อันนี้คือส่วนของตรงบริเวณริมชายกระโปรงใช่ไหมคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เขาค่ะตัดผ้ามาไม่ได้เท่ากัน เห็นไหมคะ ฉะนั้นน่ะเราไม่สามารถจะยึดตรงปลายนะคะ ปลายสุดได้ ฉะนั้นเราก็จะยึดตรงบริเวณขอบตรงนี้เป็นหลักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆค่ะ ตรงปลายตรงนี้เขาทำมาเท่ากัน เขาไม่ได้มีส่วนที่ตัดแบ่งแบบนี้ ก็สามารถเอาผ้ากุนนะคะ ยึดจากตรงบริเวณริมผ้าตรงปลายแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่อย่างของอันนะเดี๋ยวอันจะยึดจากในส่วนของที่เป็นริมผ้าฝั่งด้านบนตรงนี้เนาะ วิธีการก็คือเอาด้านถูก อันนี้ด้านถูกก็คือเป็นฝั่งด้านที่ผ้าสวยๆอะค่ะ ฝั่งด้านผิดก็คือฝั่งที่เป็นตะเข็บ เอาฝั่งด้านถูกนะคะ กับฝั่งด้านถูกของตัวที่เป็นผ้ากุนค่ะ ประกบหากันแบบนี้ ผ้านะคะ ก็ผ้ากุนเนี่ยให้เลยไปหน่อยก็ได้ เราสามารถตัดเฉือนทิ้งได้นะคะ นี่เห็นไหม ให้ได้ขอบที่มันชนกันตรงบริเวณนี้ อันนี้คือขอบด้านบนใช่ไหมคะ ผ้ากุนค่ะ วางทาบเท่ากันกับขอบด้านบนแบบนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ แบนะคะ แบผ้ากุนออกมา แบบนี้ค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บเนาะ มาดูกันเลย เวลาที่เดินเส้นเย็บนะคะ เราจะเดินเส้นเย็บตามริมผ้าของขอบพับอันนี้ค่ะ ด้านนอกเนี้ย เดี๋ยวดูนะคะ ยึดจากขอบด้านบนตรงนี้เป็นหลักนะคะ ให้เท่ากัน ในส่วนที่เป็นพวกตะเข็บพวกนี้นะคะ แบให้หมดนะ พยายามอย่าให้ ตะเข็บด้านข้างหรือว่ากลางหลังกลางหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าตัวกระโปรงตัวชุดมีนะคะ ก็คือต้องแบให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นปมนะคะ มันจะเป็นตะเข็บหนาๆอยู่ ฉะนั้นนะคะ แบให้หมดค่ะ เพราะหลังจากที่แก้เสร็จเดี๋ยวเราไปรีดนะคะ งานมันก็จะออกมาเนียน พอหลังจากที่เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราค่ะจะทำการพับทบนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ นี่เลยค่ะ ตรงบริเวณริมผ้าตรงนี้มันอยู่ที่ว่าเราค่ะจะให้ความยาวเนี่ยออกมาแค่ไหน เพื่อนๆสังเกตดูเนาะ อันนี้ค่ะเป็นริมขอบเดิมที่ อันนี้ค่ะเป็นส่วนที่ขยายออกมาเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนตัวแถมอะค่ะ ได้ออกมาอีกนิดหน่อย เรานะคะสามารถที่จะพับทบตรงส่วนนี้ออกมา แล้วก็เอาส่วนของผ้ากุ้นนะคะ อยู่ริมสุดแบบนี้ก็ได้ นะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นงานสอย ฉะนั้นนะคะ ขอบเนี่ยมันก็จะต้องสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ขอบของส่วนนี้มันจะต้องสูงขึ้นมานิดนึง อันก็จะเอาขอบเดิมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นส่วนของที่เรานะคะใส่ผ้ากุนเข้าไป เนาะ ได้แบบนี้ ทีนี้ค่ะ เรานะคะจะทำการเย็บกดนะคะ 1รอบก่อน แบบนี้นะคะ อันจะทำการเย็บกดตรงนี้ค่ะ 1รอบ ตรงนี้นะคะ เย็บกดผ้ากุนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันค่ะ นี่นะคะ ผ้ากุ้นคือส่วนของตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่ะก็จะพับทบตรงนี้ขึ้นไป เดี๋ยวอันขอกัดให้ดูก่อนเนาะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ย อันนะคะจะทำการสอยนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ เดี๋ยวอันจะกัดให้ดูก่อนค่ะว่ามันได้หน้าตาโดยรวมจะเป็นแบบไหน ขอบกุ้นตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยดามให้ ตรงปลายกระโปรงนะคะ ไม่ย้วยไม่เสียทรงนะคะ นี่ค่ะ มองดูคร่าวๆแบบนี้ก่อนเนาะ ตรงส่วนบริเวณตรงนี้เดี๋ยวอันนะคะ ก็จะทำการเย็บสอยนะคะ สอยมือ ตรงนี้ค่ะด้านใน แล้วก็ส่วนของด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ ความยาวที่ถูกขยายออกมาค่ะ ก็คือจะได้ประมาณเท่านี้ ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ตรงเนี้ย ก็จะได้ค่อนข้างเยอะอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็พอหลังจากแก้เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ สอยมือเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นนะคะ เราก็ไปรีดงานก็จะออกมาเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะของการปรับชายลงมาค่ะ ถ้าเกิดว่าขยายลงมาจนสุดแล้ว ตรงปลายผ้าเนี่ยมันเหลือน้อยนะคะ ก็ใช้วิธีการกุ้นขอบแบบนี้ค่ะ งานก็จะออกมาโอเคนะคะ นี่เลยค่ะ ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ